ฟิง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 
เสียงอะไรอ่ะ บอกกี่ครั้งแล้วเนี่ยฮะเรื่องเล่นในบ้านเนี่ย ไม่ฟังเลยใช่ไหม
หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจแล้วมันแตกได้ไงอ่ะ ฮะ เถียงเหรอหืมหืมเถียงใช่ไหมหืม เถียงนักใช่ไหมหืมหืมชอบเถียงเหรอหืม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  หืมหืมไม่ฟังเลยใช่ไหมหืมหืมเถียงอย่างเดียวหืม
โอ๊ย
หืมหืม
โอ๊ย หนูเกลียดพ่อ
ไม่เป็นไรนะลูกเนาะ ของในบ้านนะคราวหลังนะเล่นก็ระวังหน่อยนะเดี๋ยวพวกแก้วพวกอะไรเนี่ยถ้ามันตกแล้วมันจะบาดเท้าเอาเนาะ ไม่เป็นไรเนาะโอ้มามาโอ้ไม่เป็นไรเนาะคราวหลังเล่นก็ระวังหน่อยนะ เดี๋ยวเจ็บขึ้นมาเนี่ยเราไปนอนโรงพยาบาลนี่นานเลยเนี่ยอยู่ยาวๆเนี่ยชอบไหมหมอฉีดยาก็ไม่ชอบใช่ไหมเนาะมันอันตรายเนาะก็ดูแลตัวเองนะลูกนะ โอเคลูก